กล้วย ข้าวตรงนี้ก็ได้กินแล้ว กับข้าว บ่าวยุทธก็ย่างเลาะนาพี่น้อง ต้องตรวจสอบนำแล้วก็เฝ้าระวัง ถิ่มแปลงบ่ได้เลยพี่น้อง นะครับ มวลน้ำมันหลายนะครับ ฝนตกเมื่อคืนนี่ถือว่าทั่วทุกพื้นที่ พื้นที่ข้างเคียงเพิ่นก็ปล่อยน้ำออกมาพี่น้อง พุ้นนะครับ หลายคือกัน นี่คือคลองไส้ไก่นี่นะพี่น้อง คลองไส้ไก่ ที่รับน้ำแล้วก็ที่ระบายน้ำของสวนไร่นาป่าตาเสริฐ เบิ่งพื้นที่ข้างเคียงเพิ่นกัน น้ำเพิ่นก็เต็มพิกัดคือกันพี่น้อง หลายคือกัน บ่าวยุทธก็ต้องปล่อยออก ปลาก็หลายเด้อพี่น้อง ออนซอนคือกัน โอ้ย นี่ ปลาก็หลาย น้ำก็หลาย ย่างตรวจสอบแปลงเบิ่งพี่น้อง นี่คือน้ำจากฟ้าฝนเมื่อคืนนี่ แปลงที่เป็นแปลงข้าวเฮานี่กับคลองไส้ไก่นี่คือน้ำเสมอ เสมอกันเลยครับ ต้องเร่งระบายด่วน นี่พี่น้อง ข้อดีของไผ่ก็บ่ได้ว่าประโยชน์เสียก็ได้ครับพี่น้อง ไผ่นี่ก็ดี แต่ว่าเฮาก็ต้องจัดการ คือมันก็ยึดหน้าดินให้เฮาดี แต่เฮาก็ต้องควรที่จะจัดการนะครับ ปล่อยหกบ่ได้ โอ้ย สันแข็งของบ่าวยุทธครับ พี่น้องจ้ะ ปีนี้ถือว่าเต็มที่เลย มึง ปลาก็หลายเลยพี่น้อง โอ้ นี่ย่างสันแข็งลุยน้ำ พี่น้องมึง ระวังไฮ่นา อันนี้คือคันนาด้านในที่กั้นระหว่างคลองไส้ไก่กับแปลงข้าว เบิ่งน้ำมันหลายพี่น้องมึง อันนี้คือไฮ่นา นี่เกินความจุแล้วครับ ข้าวนี่ก็กำลังสอดพี่น้อง ข้าวกำลังสอดกำลังถอก ตอนนี้บ่าวยุทธเร่งระบายน้ำแล้วครับ ไป ช่วงนี้ถิ่มแปลงบ่ได้เลยพี่น้อง นี่แหละถิ่มแปลงบ่ได้เลย เพราะว่าฝนมันมาแฮง ฮึบ โอ้ โอ้ย ปีนี้อัศจรรย์อีหลี พี่น้องเป็นจั่งใดแน่น้อ ผู้มีไฮ่มีสวน ผู้มีนามีควาย ผู้แก่ปอลงน้ำ ผู้มีสวนมีแอ่งเป็นจั่งใดแน่น้อนี่น้อ ปลูกข้าวโพด ปลูกบักแตงเป็นจั่งใด ได้ผลผลิตบ่ น้ำท่าดีอุดมสมบูรณ์ หม่องใดบ่มีน้ำบอกแหน่เด้อ สิเป่งไปให้ ครับ โอ้ย ย่างเลาะเบิ่งซะก่อนครับพี่น้อง <laughs> เพื่อเห็นหม่องใดที่มันเกิด จุดที่เกิดความเสี่ยง สิล่อแหลมต่อการที่เฮาต้องแก้ไข เฮาก็ต้องเร่งแก้ไขเร่งระบายให้มันทันนะครับ โอ้ ขึ้นมาจนว่าตะพักเลยพี่น้องมึง น้ำ วิถีชีวิตบ้านๆ ที่แหละพี่น้อง ก็ได้มีโอกาสได้มาเบิ่งแปลงสวนเจ้าของ มันก็เป็นความสุขที่เฮาได้เรียนรู้การบริหาร การจัดการ การออกแบบ การวางแผน นี่แหละพี่น้อง ดาวดวงใหม่อะ <laughs> อึ๊บ โอ้ น้ำเลยพี่น้องเด้อ เออ เห็ดก็ออกบ่นี่ พุ้นน่ะ เห็ดก็หลาย น้ำก็หลาย โอ้ ต้นกล้วยนี่จมน้ำเบิดแล้วพี่น้อง เบิ่งครับ เบิ่งน้ำคลองไส้ไก่กับน้ำไฮ่นา เต็มที่เต็มเหนียวเลย ต้องระบายอย่างเร่งด่วนครับพี่น้อง นะครับ ย่างสำรวจแปลงนาข้าวแล้ว จุดที่เสี่ยงก็คือ จุดที่ต้องระบายน้ำออกครับ เพราะว่าจุดอื่นก็คือ มันสามารถระบายได้ในตัวของเขาเอง ที่เฮาวางระดับไว้ แต่ว่าไอ้โซนที่เฮาต้องระวังก็คือ น้ำที่ออกจากแปลงนาเฮานี่ล่ะ ตอนนี้คือปล่อยออกเต็มท่อเลยพี่น้อง ท่อหนา 12 นี่คือเอาออกเต็มเลยครับ โอ้ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งว่าท่อใหญ่ขนาดไหน น้ำขึ้นมาจุ เบิ่งพี่น้องมึง นี่คือถนน เนี่ย ท่วมอีกหนึ่งตะพักนะครับ อันนี้คือปล่อยออกเต็มที่แล้วพี่น้อง แล้วก็ไปเบิ่งพื้นที่ข้างเคียงของพี่น้องนะครับ ที่เพิ่นเป็นที่สูง เพิ่นก็ระบายน้ำมาคือกัน บางหม่องก็คือคันนาขาดครับ แล้วก็มวลน้ำก็ไหลมาอยู่จุดปล่อยน้ำของเฮานี่ หม่องของเฮานี่เป็นที่รับน้ำ แปลงนี้เป็นแปลงที่ต่ำ เพื่อที่สิระบายน้ำเทิงแปลงข้างเคียงเทิงแปลงของเฮาพร้อม ตอนนี้ผมระบายออกมาเต็มที่แล้วพี่น้อง แล้วสิพาไปเบิ่งการปล่อยน้ำออก หน้า 12 พี่น้องมึง นี่ปล่อยออกเต็มที่เลยครับ แล้วก็ใส่ผาตรงไว้พี่น้อง เพื่อมีผลพลอยได้ เพื่อได้ปลาได้หยังเนาะ เฮาก็เฮ็ดไว้นะครับผม อีกหนึ่งแปลงฝั่งพุ้นครับพี่น้อง น้ำออกอยู่พุ้น อยู่หม่อง ข้างๆ สระเฮานะครับ นี่แหละพี่น้อง คันเฮาเฮ็ดเกษตรก็ต้องมีความเข้าใจในพื้นที่การที่เฮ็ดนะครับ ต้องมีน้ำเข้าน้ำออก หัวใจหลักเลยพี่น้อง สิ่งที่สำคัญครับ บ่ซั้นเฮาสิต้องมาแก้ไขนะครับ ถ้าเทียมันขาดหรือว่ามันพังขึ้นมานี่ ก็บ่สามารถที่แก้ไขในทันท่วงทีได้พี่น้อง เขาเอิ้นว่าโศกขาดเนาะ ก็ต้องรอให้เก็บเกี่ยวผลผลิต หรือเก็บเกี่ยวข้าวแล้วจั่งค่อยสิเฮ็ดได้นะครับ ฉะนั้นแล้วพี่น้องผู้ที่สิเฮ็ดโคกหนองนาหรือเกษตรผสมผสาน หรือว่าสิปรับเปลี่ยนแปลงพื้นที่นะครับ ก็ต้องเข้าใจในบริบทพื้นที่เจ้าของ ทางน้ำเข้าน้ำออกเป็นสิ่งที่สำคัญนะพี่น้องนะครับผม สำหรับมื้อนี้ก็เอาประสบการณ์จากสวนไร่นาป่าตาเสริฐมาให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ เพื่อที่ไปปรับใช้ในพื้นที่ของตัวเองนะครับผม โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ครับผม เดี๋ยวเฮาสิเพิ่มระดับน้ำในสระนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ฝนมันมาหลายแล้วก็มาแฮงซะเหลือเกิน ช่วงนี้คือระบบน้ำอยู่ใต้ดินนะครับ หรือว่าระบบน้ำบาดาลโซลาร์เซลล์เนี่ยเฮาปิดไว้นะครับ หยุดการทำงานก่อน แต่ว่ารอน้ำฝนอย่างเดียวนะครับ เฮาสิมาเพิ่ม ตอนนี้คือความจุของน้ำที่ไหลลงแปลงนาข้าวเนี่ยนะครับ สิล้นแล้วพี่น้อง สิล้นแล้ว เฮาก็เลยต้องการอยากได้น้ำเนี่ยไว้ในสระเฮานี่เพิ่มอีกนี่ครับ ประมาณนี้แหละ ง่ายๆ ครับพี่น้อง ใส่ต่อตรงนี่แหละ สวมลงไปเลย นี่ครับ สวมลงไปแล้ว น้ำก็จะเพิ่มขึ้นอีกมาประมาณนี้ ก็ถือว่าได้หลายครับ เพราะว่าสองสระเชื่อมหากันนะครับ เดี๋ยวเราจะไปต่อตรงอีกจุดหนึ่งฝั่งพุ้นครับ ครับ นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เป็นจุดระบายน้ำของสระเฮานะครับ อันนี้ก็คือเชื่อมกับหาคลองไส้ไก่ ตอนนี้น้ำเต็มแล้วพี่น้อง เห็นบ่ พอฝนตกมาน้ำเต็มแล้ว เฮาสิไปเพิ่มขึ้นมาอีกครับ เพื่อที่สิให้น้ำนี่อยู่ในสระได้หลายที่สุด เพิ่มซะก่อน โดยการซื้อต่อตรงมา ตอนนี้น้ำเต็มพิกัดแล้วครับนี่ เฮาก็สวมลงไปเลย เรียบร้อยนะครับ เฮาก็ปรับเอา นี่ครับ มันสิเสมอกันกับตัวที่เฮาเฮ็ดเมื่อสักครู่นี้ ขึ้นมาอีกประมาณเกือบคืบเลยพี่น้อง ประมาณนี้แหละ จักเซนนี่ <laughs> 2 ประมาณ 3 4 5 ฟุต เดี๋ยวเราจะไปเพิ่มอีกสระหนึ่ง เพราะว่ามันเชื่อมหากัน อันนี้ก็ถือว่าเรียบร้อยแล้วครับ ได้น้ำขึ้นมาอีกหลายอยู่เลยพี่น้อง ตัวผมก็กินไม่กินว่ะ ถือว่าโอ้ยน้อยแค่แน่ตัวมันอยู่นะ โอ้ นี่ก็จะว่าน้อยๆ เด้นี่ ขึ้นมาอีกนี่ ครับ นี่ก็อีกสาหนึ่งที่มันเชื่อมต่อกัน เขาต้องการเพิ่มระดับน้ำที่กักเก็บไว้ในสาเฮาให้ได้หลายที่สุด โดยการเพิ่มข้อต่อ เดี๋ยวพี่น้อง สวมเลย เรียบร้อย ถ้าเราอยากได้น้ำ เราก็มาถอดออก ตอนนี้เราอยากเพิ่มระดับน้ำ เราก็มาสวมขึ้น ก็สิได้น้ำขึ้นมาอีก หลายอยู่ครับ เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ไป เดี๋ยวไปเบิ่งอีก เพราะว่าต้องไปเพิ่มไอ้สาด้านล่างอีก เพราะว่ายังความจุยังได้อีกอยู่นี่พี่น้อง น้ำขึ้นมาอีกได้อยู่ นี่เพิ่มขึ้นมาอีกจัก ทีละจักคืบหนึ่ง โอ้ย โอ้ย อันนี้เปลี่ยนครับ อยากให้ระดับน้ำในสานี่หลายขึ้นกว่าเก่า ต่อตรงของมัน มันสั้นโพด ก็เลยมาเพิ่มขึ้นอีก นี่ครับ เพื่อที่จะให้น้ำเก็บไว้ในสาได้หลายที่สุด <laughs> คันอยากได้หลายกว่าเก่าก็คือเอามาเสียบลงสิครับ นี่ใส่จังซี่ มันก็จะเพิ่มขึ้น แต่ว่าเขามีหลายจุดที่เขาต้องไปใส่ เดี๋ยวเราไปใส่จุดนั้นก่อน โอเคครับ ไป นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ระดับน้ำเนี่ยฮะ ที่เขาเชื่อมต่อจากสระสู่สระนะครับ เขาสิเพิ่มระดับน้ำ เพราะว่าต้องการให้น้ำในสระนี่สูงขึ้นกว่าเก่า ถ้าเกิดว่าตอนเขาบ่ใส่นี่มันสิล้นไปสระพุ้นพี่น้อง หม่องที่เขากักเก็บไว้ แต่ว่าเขาต้องการเพิ่มระดับน้ำในสระนี่ให้มันได้หลาย เขาก็เลยต้องมาใส่ต่อตรงเพิ่มเข้าไปอีก ล้นนี่จะค่อยลงสระลูกพุ้นนะครับ อันนี้ทั้งน้ำฝนทั้งน้ำบาดาลพี่น้อง ทั้งน้ำ ตอนนี้น้ำในสระนี่จดกันแล้ว จากสระนี่กับสระลูกนั่นนะครับ เช็คเบิ่งจักหน่อยเพราะว่าย่านข้อต่อมันหลุด นี่เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้น้ำมันเข้ามาจุนี่แล้ว แต่เราก็ต้องไปเพิ่มสระลูกนั้นนำ แต่ลูกนี้ก็ยังสามารถเก็บน้ำได้อีกหลายอยู่ครับ เพราะว่ามีหม่องระบายออกสองหม่อง หนึ่ง สอง ฝั่งพุ้น เขาเพิ่มไปแล้ว ต่อไปเขาจะไปเพิ่มสระลูกพุ้นครับ ไปนำกัน โอ้ พี่น้อง ติดตม โอ้ นี่ ไปต่อ พูดมากวะนะ สระลูกนี้นี่ เป็นที่รับน้ำจากโซลาร์เซลล์พร้อม มันสิเชื่อมเข้าหากันทั้งสามบ่อเลยพี่น้อง เห็นบ่ จุดนั้นเขาต้องการอยากเพิ่มน้ำขึ้นมาอีก ตอนนี้ปิดโซลาร์เซลล์ไว้ เพราะว่าน้ำจากท้องฟ้าน่ะมันหลายโพด น้ำธรรมชาติมันหลาย ก็เลยต้องปิดไว้ แต่ว่าคันเฮาอยากได้น้ำ เฮาก็เปิดโซลาร์เซลล์ ตอนนี้อยากเพิ่มขึ้นมา ระวังตะไคร้อีกจักหน่อย
ลึกนะสระเนี่ย
ฮะ
ลึกนะสระเนี่ย
สระนี่ลึกครับ เห็นเสียงน้ำไหลลง สระนี่มันสิไหลสู่สระอีกหนึ่งลูกทางพุ้น
ถอดรองเท้าซะ
ว่ามีน้องมาตึกแหมันนี่แหละพี่น้อง มันมีตะพักอยู่ตะพักหนึ่ง เฮ้ย ปลา เดี๋ยวเพิ่มอีกจักหน่อย เห็นบ่พี่น้องนี่
อุ้ย
โอ้
บ่ได้ บ่ได้
ปึ๊บ ใส่เลย
ใส่เลย บ่ต้องงอ บ่ต้องนั่น เดี๋ยวมันหลุด
นี่ครับ ได้แล้ว
ลงอีกบ่
ฮะ
ลงได้อีกบ่
โอ้ เลิกแล้วนะพี่น้อง โอเค กะสิประมาณนี้ น้ำเลิก ตอกแน่นบ่ได้พี่น้อง ฮะ ที่เฮาต้องการอยากใส่น้ำ แล้วมันสิถอดยาก นี่เรียบร้อยครับ เพิ่มขึ้นอีกมาประมาณ โอ้ หลายเลยพี่น้อง แต่ก็ต้องเบิ่งว่า เฮาก็ต้องเบิ่งนำ บ่แม่นว่าสิเติมแต่น้ำพี่น้อง เฮาก็ต้องเบิ่งความจุของสระเฮานำว่ามันสิรับไหวบ่ เหตุผลที่บ่าวยุทธได้ปลูกไผ่เห็นบ่พี่น้อง ก็เพื่อที่จะยึดคูสระ บางเทื่อเฮาน้ำเฮาหลาย ก็กันไว้พี่น้อง บ่อยากให้มันพังทลายนะครับ ตอนนี้เพิ่มน้ำขึ้นมาแล้ว ก็คือเก็บได้หลายอยู่ครับ ฝนมากก็เก็บได้อีกสูงอยู่ เรียบร้อยแล้วครับ ในการกักเก็บน้ำในครั้งนี้ โอ้ พี่น้อง เถียงปลานิลหลายๆ เด้ ยังสิ เถียงปลานิลหลายๆ เพราะว่าปลาสานี่นี่ ปล่อยปลานิลกับปลาตะเพียน แล้วเนี่ยปลามันตัวใหญ่ บ่ค่อยได้จับกินจักเทื่อ โอเค เรียบร้อย เอามาตรวจสอบเบิ่งระดับน้ำของเขาต่อไป อันนี้ก็เต็มแล้ว แสดงว่าระดับน้ำในสระนี่ ได้ส่ำท่อพอดี ตอนนี้เขาระบายน้ำออกจากคลองไส้ไก่พี่น้อง เห็นบ่
เขาบ่เอาอีกเหรอ คลองไส้ไก่เริ่มลด ในสระ
บ่เอาแล้ว เพราะว่าคันหลายแล้ว ตอนนี้มันก็ล้นลงพุ้นคือเก่า
เอาก็ไปเพิ่มพุ้นแล้ว
บ่เพิ่มมาพอแล้ว จุดนี้พอแล้ว ถือว่าโอเค
เอา เข่าถอกเอาตัวน่ะ
ครับ แปลงนี้เป็นแปลงพื้นที่ข้างเคียง ซึ่งเป็นพื้นที่รับน้ำ มวลน้ำสิมาหลายที่สูงนะครับพี่น้อง ที่สูง มันก็สิไหลลงมา มาถึงแปลงข้างเคียงนี่นะครับ ก็เลยคุยกับเจ้าของแปลงให้เพิ่นเฮ็ดระดับน้ำ เฮ็ดระดับน้ำไว้ใส่ท่อสองชั้น ชั้นแรก ชั้นล่างกับชั้นบน ตอนนี้คือเพิ่นเปิดท่อระบายน้ำนะครับ ไหลถึงสองท่อเลย เพราะว่ามวลน้ำมันหลาย มวลน้ำมันหลายปุ๊บ ก็ไหลลงท่อ เปิดสองท่อเลย ถ้าเกิดว่าเพิ่นต้องการอยากได้น้ำในการหล่อเลี้ยงข้าว เพิ่นก็มาใส่กระสอบทรายอัดไว้ ให้มันเปิดเฉพาะท่อบน ตอนนี้มันเปิดสองท่อ แสดงว่ามวลน้ำเพิ่นหลายนะครับ น้ำที่ไหลเข้านาแปลงของบ่าวยุทธ มันก็สิบ่มีผลกระทบกับนาข้าวเฮา เพราะว่าเฮาเฮ็ดเส้นทางให้มันออกไปเลย ไป เดี๋ยวเฮาสิพาพี่น้องไปเบิ่งนะครับ อันนี้ก็ถือว่าพี่น้องเพิ่นเฮ็ดถูกต้องนะครับ เพราะมีสองระบบ ถ้าเพิ่นอยากปิดไว้ เพิ่นให้ไหลท่อบนก็ได้ อาจจะข้าวเพิ่นทันได้สุก ตอนนี้คือเพิ่นปล่อยน้ำไหลออกสองหม่อง เพราะว่าฝนมันมาหลาย เดี๋ยวเฮาสิพาพี่น้องไปเบิ่งแปลงของบ่าวยุทธ อีกส่วนหนึ่งพี่น้องเด้อ เวลาเฮาเฮ็ดโคกหนองนา หรือว่าเฮาเฮ็ดเกษตรผสมผสานนี่ ที่สำคัญเฮาต้องมีรั้วรอบขอบชิด บ่ซั้นเนี่ยก็คือสัตว์เลี้ยง เพราะว่าโซนภาคอีสานเนี่ยเวลาสัตว์เลี้ยงเนี่ยคือเพิ่นสิปล่อยเลย ปล่อยเลี้ยงตามธรรมชาตินะครับ เพราะว่าบ่ซั้นเนี่ยไฮ่นาป่าสวนเฮาเนี่ยมันสิเข้า เพราะว่ามันเขียวมันงาม ไป โอ้ ยากแหน่จักหน่อย อย่าว่าแต่งัวเด้อพี่น้อง คนก็เข้ายาก นี่ตอนนี้เฮาสิมาเบิ่งว่ามวลน้ำที่ออกมาจากแปลงข้างเคียง นี่ครับ เห็นปะ อันนี้คือน้ำเริ่มไหลออกแล้ว นี่ครับ น้ำเริ่มไหลออกท่อแล้ว ไหลออกท่อปุ๊บ บ่าวยุทธเฮ็ดเป็นคลองไส้ไก่พี่น้อง คลองไส้ไก่ยาวไปเลย เห็นปะครับนี่ ยาวไปสู่หม่องที่เฮาระบายน้ำออก เพราะว่าเฮาบ่เอาน้ำเข้าแปลงนะ เฮาบ่เอาน้ำเข้าแปลงนาแปลงหยังนะ เฮาให้เขาแล่นตามคลองไส้ไก่แล้วก็ออกสู่พุ้นเลย บัดนี้ข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะพี่น้อง สมมุติว่าช่วงหน้าเก็บเกี่ยวข้าวเนี่ยนะครับ เฮาเกี่ยวข้าวก่อนหมู่ เพราะว่าข้าวบ่าวยุทธนี่เริ่มถอกแล้ว เริ่มถอก เริ่มซอดแล้ว เฮาก็สิระบายน้ำออก พอถึงเฮาเกี่ยวข้าวเรียบร้อยแล้ว เฮาก็สิเอาน้ำเข้าเพื่อที่สิหมักฟาง เดี๋ยวติดตามเบิ่งต่อไปครับ ตอนนี้คือเฮ็ดจั่งใดก็ได้พี่น้อง กักเก็บน้ำให้ได้หลายที่สุดนะครับ แต่ว่าก็ต้องเบิ่ง สิได้เฮ็ดจั่งซี้นี่ ก็ต้องมาเบิ่งทิศทางของน้ำนำเด้อพี่น้อง ว่าทิศทางของน้ำมันเป็นจั่งใด ลงแบบใด แล้วก็ต้องมีแนวกันพังนำ อย่างเช่นไม้ไผ่จั่งซี้ เพราะว่าทิศทางของน้ำ เวลาน้ำมาปุ๊บเนี่ยพี่น้อง มันก็จะเฮ็ดให้ คันบ่มีหม่องต้นไผ่ต้นไม้ที่มันยึดหน้าดิน มันก็กลายเป็นดินพังทลาย กลายเป็นโศกขาดนะครับ ตอนนี้ฝนเริ่มลงมาแล้ว แต่ว่าเฮาอยู่ใต้ฮ่มบ่เปียก เห็นบ่ นี่ฮะ เพิ่นก็ได้สำบายใจ แปลงข้างเคียงก็สำบายใจ เฮาก็สำบายใจ น้ำมาก็ไหลไปเลยนะครับ โอเค นี่เรียบร้อยแล้วครับ สำหรับการปรับระดับน้ำของเฮา สิ่งใดที่มันดีและมีประโยชน์นะพี่น้องก็เอาไปนำไปปรับใช้กับแปลงไร่สวนของเจ้าของครับ แต่ว่าสิ่งใดที่พี่น้องคิดว่ามันเหมาะ หรือว่ามันสวยมันงาม หรือว่ามันใช้ประโยชน์ได้จริง บ่าวยุทธก็รับฟังนะครับ แล้วสิมาปรับปรุงใช้ในแปลงของเจ้าของ แต่ว่าตอนนี้ก็คือผ่านมาหลายปีแล้วก็เฮ็ดได้ ถือว่าค่อนข้างที่จะโอเคนะครับ สมบูรณ์ สิ่งใดที่ปรับปรุงก็ค่อยๆแก้ไขกันไปนะครับผม สำหรับมื้อนี้ลาไปก่อนครับพี่น้อง ฝนมาแล้ว ฝนมาแล้วครับ ไปก่อนเด้อ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ